รู้ไม่18เลย รู้ไม่18
โอ้
คนก็ตายแบบนี้
ไม่ให้หลักฐาน
มันกุ้งค่ะ
ตายเหรอ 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 อยากตายเหรอโดนมีดแทง เจอแล้วเจอแล้วเพื่อน ง่ายๆอ่ะมีแต่คนฝั่งเตอร์อ่ะมีแต่คนโหดโหด ฝั่งนั้นอ่ะไม่มีคนโหดโหดคนหนึ่ง
โอ้
มีแต่คนแบบซื้อของกากาก เตอร์มีมีดฟันหัว แม่
นะ
มีดจะกินใหม่เห็นไหม มีดจะกินใหม่เตอร์ใช้กินหนัง
ครับ
จะกินใหม่สีอะไรสีเขียว
อุ้ย
ไอ้กินกากาก
<laughs>
เออ เดี๋ยวตายกันหมด
อืม
กะปิไม่กะปิ
อ๋อไม่เอาค่ะ
ไม่ซื้อให้แม่ผัวกินให้7
กะปิ
โลเลย
<laughs>
เป็นไรครับวันนี้ไม่ซื้อแล้ววันหลังก็ซื้อได้
อืม
มาดู
อืม มันกุ้ง ทั้งนั้นเลย อื้อหือ